เรียนอาจารย์ที่เคารพ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอรายงานเรื่อง การเปรียบเทียบการวิเคราะห์งบการเงินเพื่อการลงทุนของบริษัทแอร์เอเชียจำกัด และบริษัทสายการบินนกแอร์ จำกัดมหาชนค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิปินาเสือโพนะคะ รหัส 615540193 4 ค่ะ สาขาธุรกิจการบินชั้นปีที่ 2 G4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Arissara Audonlay รหัส 6155402019 สาขาการจัดการธุรกิจการบิน G4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุราคณะสามนนะคะ อยู่คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการธุรกิจการบิน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐกิตตาช่างประดับ รหัสนักศึกษา 6155402256 ค่ะ คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการธุรกิจการบินค่ะ
ข้อมูลทั่วไปของบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดนะคะ บริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดเป็นบริษัทที่จัดตั้งและมีภูมิลำเนาในประเทศไทย โดยมีบริษัทเอเชียเอวิเอชั่นจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ และเป็นบริษัทใหญ่นะคะ ธุรกิจหลักของบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดคือ การให้บริการสายการบินราคาประหยัดค่ะ ชื่อเต็มของบริษัทนะคะ คือบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดค่ะ ประเภทกิจการ กลุ่มอุตสาหกรรมการบริการขนส่งและโลจิสติกส์ค่ะ ทุนจดทะเบียนของบริษัทแอร์เอเชียนะคะ อยู่ที่ 435,555,600 บาทค่ะ ที่ตั้งของบริษัทไทยแอร์เอเชียนะคะ เลขที่ 222 ท่าอากาศยานดอนเมือง อาคารส่วนกลางชั้นที่ 3 ห้องเลขที่ 3200 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงสนามบินเขตดอนเมือง กรุงเทพมหานครค่ะ วันเข้าตลาดของบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดนะคะ คือวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2555 ค่ะ และวันจดทะเบียนนะคะ คือวันที่ 19 กันยายน 2546 ค่ะ วิสัยทัศน์ของบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดนะคะ คือ เป็นบริษัทชั้นนำทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการเดินทางที่ยั่งยืนในเอเชีย พร้อมให้บริการที่คุ้มค่ามากกว่าราคาค่ะ พันธกิจของสายการบินแอร์เอเชียนะคะ คือ 1. นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงสุด โดยใช้เทคโนโลยีจัดการต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการค่ะ 2. สร้างการจ้างงานในภูมิภาค เป็นบริษัทชั้นนำที่ทำให้ความฝันของทุกคนเป็นจริงค่ะ 3. นะคะ ดูแลผู้ที่มีส่วนได้เสียทุกภาคส่วนนะคะ ตั้งแต่พนักงาน All Star ลูกค้า พันธมิตรทางธุรกิจ นักลงทุน ครอบคลุมไปถึงชุมชนและภาครัฐนะคะ 4. ผลักดันแอร์เอเชียให้เป็นแบรนด์อาเซียนที่ได้รับการยอมรับระดับโลก ตอกย้ำคุณค่าที่ยั่งยืนต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ
สินค้าและบริการที่เป็นที่รู้จักนะคะ ก็คือตั๋วโดยสารหรือเที่ยวบินจากวิสัยทัศน์ ชุมชนสู่สนามบิน สร้างโอกาสใหม่ๆ พร้อมให้ทุกการเดินทางเป็นเรื่องง่าย สะดวก คุ้มค่า ใครๆก็บินได้ด้วยมาตรฐานยอมรับระดับสากล นี่คืองบแสดงสถานะการเงินของบริษัทสายการบินแอร์เอเชียนะคะ
สรุปความเปลี่ยนแปลงของบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัด สินทรัพย์เพิ่มขึ้น ลูกหนี้การค้าและลูกหนี้การค้าอื่นมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปที่ปี 61 จาก 0.72% เป็น 0.79% สินค้าคงเหลือมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 0.23% เป็น 0.3% ค่าใช้จ่าย จ่ายล่วงหน้ามีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 0.58% เป็น 0.68% เงินลงทุนระยะยาวมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 0.1% เป็น 0.2% เงินสำรองบำรุงรักษาเครื่องบินมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 5.81% เป็น 7.34% ที่ดินเครื่องบินส่วนปรับปรุงอาคารเช่าและอุปกรณ์มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปี 61 จาก 40.57% เป็น 42.4% สินทรัพย์ไม่มีตัวตนมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 23.71% เป็น 24.1% ค่าความนิยมมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 14.05% เป็น 14.29% สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอื่นมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 1.39% เป็น 1.52% สินทรัพย์ลดลง เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดมีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 8.5% เป็น 6.67% ลูกหนี้กิจการที่เกี่ยวข้องกันเงินสด มีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 1.5% เป็น 1.41% สินทรัพย์หมุนเวียนอื่นสด มีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 0.48% เป็น 0.43% หนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น เพิ่มขึ้น เจ้าหนี้อื่นมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 0.76% เป็น 0.63% เจ้าหนี้กิจการที่เกี่ยวข้องกัน มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 0.27% เป็น 0.13% ส่วนที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปี มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 2.06% เป็น 2.1% รายได้รับล่วงหน้ามีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 7.67% เป็น 8.07% ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 3.78% เป็น 4.14% เงินกู้ระยะยาวจากสถาบันการเงินมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 3.16% เป็น 4.24% หุ้นกู้มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 2.54% เป็น 6.63% สำรองผลประโยชน์ระยะยาวของพนักงานมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปี 61 จาก 0.55% เป็น 0.68% ทุนจดทะเบียนมูลค่าหุ้นละ 0.1 บาท มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปี 61 จาก 0.77% เป็น 0.78% กำไรสะสมจัดสรรแล้วสำรองตามกฎหมายมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปี 61 จาก 0.077% เป็น 0.078% หนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง เจ้าหนี้การค้ามีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 0.49% เป็น 0.25% ส่วนที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปีมีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 2.14% เป็น 0.34% หนี้สินหมุนเวียนอื่นมีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 0.16% เป็น 0.093% สุทธิจากส่วนที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปี มีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 21.07% เป็น 19.30% หนี้สินภาษีเงินได้รอการตัดบัญชี มีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 5.17% เป็น 4.92% จัดสรรแล้วสำรองตามกฎหมายยังไม่ได้จัดสรรส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท มีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 30.06% เป็น 28.05% ส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท ส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท มีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 35.05% เป็น 33.12% ส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท ส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทย่อย มีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 15.04% เป็น 13.22% รายได้ลดลง กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนมีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 0.86% เป็น 0.62% ค่าใช้จ่ายลดลง ค่าใช้จ่ายในการบริการมีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 4.59% เป็น 1% ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนมีอัตราส่วนลดลงจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 4.09% เป็น 3.76% ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ต้นทุนขายและบริการมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้น จากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 91.31% เป็น 92.11% รายได้เพิ่มขึ้น รายได้จากการขายและบริการมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 96.56% เป็น 96.77% รายได้อื่นมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 60 ไปปีที่ 61 จาก 2.56% เป็น 2.59%
ค่ะข้อมูลทั่วไปของบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชนนะคะ นกแอร์คือสายการบินราคาประหยัดค่ะ บริหารงานโดยบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชนค่ะ และมีบริษัทสายการบินไทยจำกัดมหาชนนะคะ เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ร่วมกับผู้ถือหุ้นรายอื่นๆค่ะ ชื่อบริษัทนะคะ บริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชนค่ะ ประเภทกิจการนะคะ กลุ่มอุตสาหกรรม บริการขนส่งและโลจิสติกส์ค่ะ ค่ะทุนจดทะเบียนนะคะ 3,408,049,800 บาทค่ะ ค่ะที่ตั้งนะคะ เลขที่ 3 อาคารรัจนาการชั้น 17 ถนนสาทรใต้ แขวงยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพ 10120 ค่ะ ค่ะวันเข้าตลาดนะคะ 20 มิถุนายน 2556 ค่ะ และวันจดทะเบียนนะคะ 10 กุมภาพันธ์ 2547 ค่ะ ค่ะวิสัยทัศน์นะคะก็คือ 1. มืออาชีพอย่างเป็นกันเองค่ะ บุคลากรของเราทุกคนนะคะ พร้อมที่จะนำเสนอการบริการด้วยความใส่ใจและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ค่ะ 2 นะคะก็คือการแบ่งปันเพื่อสังคมค่ะ ค่ะการมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบและสนับสนุนต่อสังคมนะคะ เป็นพันธกิจที่นกแอร์ดำเนินการมายาวนานถึง 11 ปีค่ะ ค่ะ 3 นะคะ มุ่งมั่นเพื่อความปลอดภัยค่ะ ผู้บริหารและพนักงานทุกระดับนะคะ ปฏิบัติตามนโยบายคุณภาพ ความปลอดภัยและความมั่นคงอย่างเคร่งครัดค่ะ ค่ะ 4 นะคะ นวัตกรรมการเดินทางค่ะ นกแอร์นะคะ ไม่หยุดพัฒนาและนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเติมความสะดวกสบายในการเดินทางทุกรูปแบบในทุกเวลาค่ะ ค่ะพันธกิจของนกแอร์นะคะ นกแอร์นะคะ มุ่งมั่นเพื่อเป็นสายการบินราคาประหยัดอันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะ โดยนำเสนอความพึงพอใจแก่ลูกค้าด้วยราคาที่คุ้มค่าแต่ยังคงความน่าเชื่อถือ ความสะดวก ความคิดสร้างสรรค์และการเอาใจใส่ค่ะ
สำหรับสินค้าและบริการที่เป็นที่รู้จักของนกแอร์ นกแอร์มุ่งมั่นเพื่อการให้บริการที่ดีเยี่ยม และสร้างความพึงพอใจสูงสุดแก่ผู้โดยสาร แก่ลูกค้าที่มาใช้บริการของเรานะคะ นกแอร์คือสายการบินราคาประหยัด บริหารงานโดยสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชน นกแอร์เป็นชื่อที่ง่ายต่อการจดจำค่ะ และเป็นชื่อที่สื่อถึงความเป็นมิตร และความเป็นสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพแห่งการเดินทางค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นชื่อที่ย้ำความเป็นไทยอย่างแท้จริงค่ะ ภาพต่อไปนี้นะคะ เป็นแผนที่ตั้งของบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัด และบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชนค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นงบการเงินบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชน เป็นงบแสดงฐานะทางการเงิน มีรายละเอียดดังภาพต่อไปนี้ค่ะ สรุปความเปลี่ยนแปลงของบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชน
สินทรัพย์เพิ่มขึ้นมีดังนี้ ลูกหนี้การค้าและลูกหนี้หมุนเวียนอื่น มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้น จากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 5.42% เป็น 7.85% สินค้าคงเหลือมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้น จากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 0.28% เป็น 0.46% เงินประกันและเงินมัดจำเกี่ยวกับเครื่องบินระยะสั้น มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้น จากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 0.23% เป็น 3.46% เงินลงทุนในบริษัทย่อย มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้น จากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 0.04% เป็น 0.05% เงินลงทุนในการร่วมค้า มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้น จากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 0.25% เป็น 0.26% เงินลงทุนระยะยาวอื่น มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้น จากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 0.40% เป็น 0.43% เงินให้กู้ระยะยาวแก่กิจการที่เกี่ยวข้องกัน มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้น จากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 8.40% เป็น 11.23% เงินสำรองบำรุงรักษาเครื่องบิน มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้น จากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 50.40% เป็น 52.21% สินทรัพย์ภาษีเงินได้รอการตัดบัญชี มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 0.11% เป็น 0.12% เงินประกันและเงินมัดจำเกี่ยวกับเครื่องบินระยะยาว มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 6.72% เป็น 7.10% สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอื่น มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 0.56% เป็น 0.84% สินทรัพย์ลดลง เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด มีอัตราส่วนลดลงจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 13.42% เป็น 4.13% สินค้าหมุนเวียนอื่น มีอัตราส่วนลดลงจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 0.63% เป็น 0.56% เงินฝากธนาคารที่มีภาระค้ำประกัน มีอัตราส่วนลดลงจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 10.55% เป็น 9.18% ส่วนปรับปรุงราคาเช่าและอุปกรณ์ มีอัตราส่วนลดลงจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 2.21% เป็น 1.74% สินทรัพย์ไม่มีตัวตน มีอัตราส่วนลดลงจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 0.37% เป็น 0.30% หนี้สินลดลงมีดังนี้ แผนการซ่อมบำรุง ประมาณการหนี้สิน ค่าปรับสภาพเครื่องบิน และค่าซ่อมบำรุงเครื่องบินระยะยาว มีอัตราส่วนลดลงจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 55.41% เป็น 54.18% หนี้สินเพิ่มขึ้นมีดังนี้ เจ้าหนี้การค้าและเจ้าหนี้หมุนเวียนอื่น มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 24.43% เป็น 30.34% รายได้รอการตัดบัญชีจากโปรแกรมสิทธิพิเศษแก่ลูกค้า มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 0.16% เป็น 0.17% ค่าซ่อมเครื่องบินระยะสั้น มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 0.88% เป็น 0.98% หนี้สินหมุนเวียนอื่น มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 0.07% เป็น 0.13% ประมาณการหนี้สินสำหรับผลประโยชน์พนักงาน มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 1.92% เป็น 2.47% หนี้สินไม่หมุนเวียนอื่น มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 0.85% เป็น 0.87% ทุนจดทะเบียน มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 21.65% เป็น 23.10% ทุนที่ออกและชำระแล้ว มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 19.68% เป็น 21.00% ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 37.47% เป็น 39.98% ทุนสำรองตามกฎหมายมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 0.54% เป็น 0.58% ยังไม่ได้จัดสรรขาดทุนสะสม มีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 41.41% เป็น 66.41% ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมีดังนี้ ต้นทุนค่าโดยสารและการให้บริการมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้น จากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 94.17% เป็น 95.05% ค่าใช้จ่ายลดลง มีดังนี้ ค่าใช้จ่ายในการขายมีอัตราส่วนลดลงจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 6.13% เป็น 0.69% ค่าใช้จ่ายในการบริหารมีอัตราส่วนลดลงจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 4.94% เป็น 4.17% ต้นทุนทางการเงินมีอัตราส่วนลดลงจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 0.21% เป็น 0.09% รายได้เพิ่มขึ้นมีดังนี้ รายได้จากการให้บริการมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปี 2561 จาก 8.51% เป็น 10.64% ดอกเบี้ยรับมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 0.17% เป็น 0.20% รายได้ลดลงมีดังนี้ รายได้จากค่าโดยสารมีอัตราส่วนลดลงจากปี 2560 ไปปีที่ 2561 จาก 87.03% เป็น 86.53%
การสรุปและตัดสินใจเลือกลงทุนกับบริษัทใดเพราะเหตุใดนะคะ คณะผู้จัดทำมีความเห็นตรงกันว่า ควรตัดสินใจเลือกลงทุนกับบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดค่ะ เนื่องจากบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดนะคะ มีกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จรวมเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ติดลบ และมีการแบ่งกำไรเพิ่มมากขึ้น ในแนวโน้มที่ดีค่ะ ผลประกอบของบริษัทประจำปี 2561 นะคะ มีรายได้รวมอยู่ที่ 40,200 ล้านบาทค่ะ เป็นกำไรรวมอยู่ที่ 70 ล้านบาทนะคะ โดยมียอดผู้โดยสารรวม 21.57 ล้านคนค่ะ เพิ่มขึ้นร้อยละ 9 จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนะคะ และอัตราส่วนการขนส่งผู้โดยสารเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 85 โดยมีเครื่องบินรวมณสิ้นปี 2561 รวมทั้งสิ้น 62 ลำนะคะ เพิ่มขึ้น 6 ลำจากปี 2560 ที่มีอยู่แล้ว 56 ลำค่ะ ทั้งนี้นะคะในปี 2561 ธุรกิจสายการบินต่างได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกที่ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งไทยแอร์เอเชียเนี่ยยังคงยึดมั่นในการเป็นสายการบินราคาประหยัดที่มีการบริหารจัดการต้นทุนที่มีประสิทธิภาพ และทำงานอย่างหนักเต็มที่นะคะ นอกจากนี้นะคะแอร์เอเชียยังตอกย้ำการเป็นสายการบินแห่งดิจิทัลนะคะ โดยนำเทคโนโลยีนำเข้ามาให้บริการผู้โดยสาร ช่วยลดต้นทุนในการจัดการและบริหารทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยการย้ายระบบบริการลูกค้าผ่าน call center ทั้งหมดนะคะ ให้เป็นการแชทถามตอบอัตโนมัตินะคะ เป็นระบบ AVA Live Chat ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ